งอมงอม เกตอยู่ไหมเกตเกตออกมาหาหน่อยลูกเกตอยู่ไหมเกตเกตออกมาหน่อยเกต เกตเฮ้ยใครมาร้องเกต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 อยู่หน้าบ้านวะเนี่ยเฮ้ยคนกำลังจะหลับจะนอนเลยเฮ้ยใครมาวะเนี่ยเสียงก็ไม่คุ้นด้วย ครับเฮ้ยคุณเป็นใครอ่ะผมสิต้องถามว่าคุณอ่ะเป็นใครแล้วคุณมาหาใครเนี่ยฉันมาหาเกตค่ะเกตไหนครับผมไม่รู้จักอันนี้บ้านเกตปะคะอันนี้บ้านผมครับแล้วสรุปเกตอยู่ไหมเกตไหนผมยังไม่รู้เลยอ้าวแล้วเกตอยู่ที่ไหนแล้วผมจะไปตรัสรู้ไหมเนี่ย แล้วเกตอยู่ที่ไหนอะผมก็ไม่รู้ เอางี้ละกันครับช่วยบอกลักษณะของคนชื่อเกตมาหน่อยครับเผื่อผมช่วยได้อ๋อโอเคค่ะเขาเป็นผู้หญิงอ่าฮะ ใส่ชุดเมดอ่าฮะผมสีชมพูอ่าฮะหน้าทำไมมันดูคุ้นๆวะ อย่าบอกนะมาหาเจ๊อ่ะอ๋อใช่ค่ะคนนั้นเลยแล้วก็ไม่บอกเขาอยู่บ้านนู้นครับบ้านหลังสีชมพูเอ้าเหรอคะ ใช่ครับ ก็แต่หน้าตาคุณไม่คุ้นเลยนะเนี่ยคุณมาจากที่ไหนเหรอครับ มาจากต่างจังหวัดค่ะอ๋อต่างจังหวัด สีผมก็คล้ายๆเจ๊หน้าตาก็คล้ายๆเจ๊นะเนี่ย โอเค เฮ้ยแทนที่จะบอกมาหาเจ๊ตั้งแต่แรกมันล้อเก๊กๆอะไรเนี่ย เจ๊จะอยู่ไหมเนี่ยน่าจะอยู่แหละวันหยุดเจ๊ฮัลโหลอยู่ไหมเจ๊เจ๊เจ๊อยู่มีอะไรเอิร์ธผมขอเข้าไปหน่อยได้ไหมเข้ามาสิ โอเคเชิญเข้าเลยครับ ฮะปะแม่ฮะแม่อย่าบอกแล้วนี่แม่เจ๊ใช่แม่ฉันเองคุณพระ โอ้โห ก็ว่าอยู่ทำไมหน้าตาคุ้นๆ ที่แท้เป็นแม่ลูกกันนี่เองโอ้โห นี่แม่มาทำไมเนี่ยก็อยากจะมาดูความเป็นอยู่ของลูกอะ ทำไมแม่ไม่บอกหนูก่อนเล่าหนูจะได้ไปรับแม่มาแบบนี้มันอันตรายนะเนี่ย แม่ก็รู้อยู่แล้วพ่อไปไหนล่ะพ่ออยู่โรงพยาบาลอะฮะพ่อเป็นอะไร ตกจากที่สูงขาหักโอ้โห แม่ก็เลยมาหาลูกนี่แหละ เอิร์ธมานี่หน่อยอะไรเจ๊ ช่วยดูแม่ฉันสักพักหนึ่งได้ไหมอะเจ๊จะไปไหนเหรอไปเข้าห้องน้ำปวดท้องมากเลยเนี่ยเชิญเลยเจ๊โอเค เอ้าเกฟไปไหนแล้วอะอ๋อเข้าห้องน้ำเขาปวดท้องอ๋อ แล้วเธอชื่ออะไรเนี่ยอ๋อผมชื่อเอิร์ธครับแล้วเธอเป็นอะไรกับเกสเนี่ยอ๋อผมเป็นเพื่อนครับฮะจริงปะเนี่ยก็จริงครับทำไมเหรอหายากนะเนี่ยคนที่จะมาเป็นเพื่อนเกสเนี่ยทำไมเหรอครับก็สมัยก่อนอะตอนเด็กๆเกสมันไม่ค่อยมีเพื่อน มันก็เลย เป็นคนเก็บตัวน่ะแต่ไม่คิดเลยว่าตอนโตจะมีเพื่อนนะเนี่ย อ๋อครับก็ว่าอยู่ทำไมเจ๊มันชอบทำอะไรคนเดียวที่แท้ไม่มีเพื่อนนี่เองอ๋อครับนั้นผมขอตัวก่อนละเดี๋ยวก่อนสิฉันอยากรู้จักเธอมากกว่านี้อ๋อครับ นั้นผมขอนั่งตรงนี้นะครับเชิญเลยบ้านลูกสาวฉันเองไม่ต้องเกรงใจหรอก แล้วเธอทำธุรกิจอะไรเนี่ยอ๋อขายเนื้อย่างครับขายเนื้อย่างเหรอขายที่ไหนก็ตรงตลาดเจ๊นั่นแหละฮะเจ๊เปิดตลาดด้วยเหรอก็เปิดครับทำไมเหรอ ก็ ฉันถาม หน่อยได้ไหมเจ๊มันเก็บค่าเช่าแพงไหมอย่าเรียกว่าแพงครับเรียกว่าโคตรตะละแพงเลยตอนที่ผมค้างไว้อยู่2 เดือนเนี่ยเฮ้ยทำไมเก๊มันหน้าเลือดแบบนี้เนี่ยเฮ้ยแม่บ่นอะไรหนูได้ยินนะ เฮ้ยแต่ก็ช่างมาเถอะ แล้วคุณแม่อยากไปดูร้านของเก๊ไหมแน่นอนสิฉันอยากไปดูเห็นไอ้เก๊มันโม้ไว้เยอะเจ๊เสร็จหรือยังเจ๊เสร็จหรือยังเฮ้ยเปิดประตูมาทำไมปิดเดี๋ยวนี้อ๋อเจ๊ก็ไม่ล็อกประตูเนาะเจ๊เสร็จหรือยังเนี่ย แกจะรีบไปไหนเนี่ยเฮ้ยข้างบนเจ๊นี่แกจะขึ้นไปทำไมในบ้านฉันเนี่ยเอาเจ๊รู้ได้ไงอ่ะฉันได้ยินเสียงบันไดอ่ะอ๋อเฮ้ยขอดูบ้านเจ๊หน่อยโอ้ว่าเจ๊มันก็หรูใช้ได้ดีหว่า เฮ้ยรีบลงดีกว่าเดี๋ยวไอ้เจ๊มันหาว่าเป็นขโมย เฮ้ย เฮ้ยเสร็จแล้วเอ้าเกตเข้าน้ำเสร็จแล้วเหรอใช่ค่ะแม่ ไปกันไปไหนคะแม่ไปดูที่ทำงานลูกแม่จะไปทำไมเรา ก็แม่อยากรู้ว่าที่ทำงานลูกเป็นยังไงอะนะ ขอแค่ครั้งเดียว โอเคก็ได้ค่ะแม่เอิร์ธเกตต้องมาด้วยอ้าวเจ๊ทำไมอะก็ ไปเป็นเพื่อนฉันแม่ไปไม่ได้แล้วมันมืดแล้วอะไม่ต้องห่วงเจ๊ผมปรับได้ นอกบทนะแกเนี่ยเอาเถอะนะเจ๊ผมปรับได้รอแป๊บนึง ปึ๊บเช้าแล้วเจ๊โอ้โห ปะเอิร์ธนำทางหน่อยนะได้ครับแม่รู้จักเอิร์ธแล้วเหรอก็รู้จักเมื่อกี้นี่แหละเขาได้นำตัวให้แม่รู้จัก เฮ้ย แล้วอาการพ่อหนักไหมก็ไม่ค่อยหนักหรอกนะ ก็แค่ขาหัก2 ท่อนเอง2 ท่อนเลยเหรอแม่ใช่ อันนี้ร้านใครเหรอเอิร์ธ อ๋อร้านผมเองครับเป็นไงผมปรับปรุงใหม่แล้วเนี่ย ถึงปรับปรุงไปแกก็ไม่มีคนมาซื้ออยู่ดีโอ้เจ๊พูดแทงใจดำอ่ะ นี่เก๋จะไม่พูดแบบนั้นกับเพื่อนสิ แต่ว่าไปคุณแม่มีแฟนหรือยังครับ นี่แกจะจีบแม่ฉันเหรอ ก็เห็นอยู่ว่าแม่ฉันมีแฟนแล้วถ้าแม่ฉันไม่มีแฟนฉันคงไม่ได้เกิดมาหรอกก็จริง เฮ้ยเอาเถอะนะว่าไปเธอก็หน้าตาหล่อเหมือนกันเนี่ยหล่อตรงไหนแม่หน้าตาอย่างกับปลาดุกชนเขื่อนอ้าวเจ๊พูดอย่างนี้มีเรื่องปะล่ะจะเอาปะล่ะเฮ้ยใจเย็นก่อนนะทั้งสองคนอย่าเพิ่งทะเลาะกัน เฮ้ยก็ได้ แม่งว่าอะไรวะแต่ทำไมตลาดมันดูเงียบๆแปลกๆอ่ะเกต อ๋อช่วงนี้เขาไม่ค่อยมาเดินค่ะแม่ช่วงนี้มีโรคระบาดไปจริงครับ เขาไม่อยากมาเดินตลาดครับของแพงอะไรนะแกพูดว่าอะไรนะแกอยากตายใช่ไหมอุ้ย ฝนตกอีกแล้ว ไม่ต้องห่วงเจ๊ผมปรับอีกรอบเอาอีกแล้วเหรอเอาน่ะเจ๊รอแป๊บนึงนะครับคุณแม่ผมขอปรับฝนก่อน เชิญเลย เอาล่ะเรียบร้อยครับคุณแม่โหเก่งจัง เฮ้ย ฮะแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย รายการมึงเมื่อไหร่มึงจะปิดเนี่ย Mr. Prime เนี่ยโอ้โหกูเห็นตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้ย รอแขกรับเชิญมาแข่งก่อนโอ้โห แม่ยังไม่ปิดอีก เอาละเข้าบทแป๊บ โอ้ เอิร์ธอยู่ด้านในเอาไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ย ฮึบ เจ๊ไหนบอกร้านปิดก็ร้านปิดไงแล้วทำไมมีลูกค้ามานั่งกินอ่ะ นี่ลูกค้าหรือว่าคนไร้บ้านเนี่ยเฮ้ยอย่าไปพูดแบบนั้นสิ เอิร์ธ อะไรเหรอครับ อันนี้คืออะไรเหรอตู้ใหญ่ๆเนี่ย มันคือตู้เย็นครับตู้เย็นคืออะไรเหรอ มันเป็น เครื่องที่เอาไว้ แช่พวกเนื้อสัตว์กับผักผลไม้ประมาณเนี้ยครับอ๋อแล้วนั่นคืออะไรเหรอเกต ไอ้สีทองนั่นน่ะอ๋อกระดิ่งแม่เอาไว้เรียก หนูอะ ในตอนลูกค้ามาอ๋ออ้าวเจ๊แล้วเจ๊ให้เงินแม่ทำไมเนี่ยอ๋อเอาไว้เป็นค่ารักษาพ่อน่ะอ๋อเจ๊ก็คนดีเหมือนกันนี่หว่าอ้าวนี่แกหาว่าฉันเป็นคนเลวเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเถอะเจ๊ผมหิวน้ำอ่ะนู่นด้านหลังแก ไหนอ่ะ หันไปสิอ๋อเจ๊น้ำดำๆนี่คืออะไรเหรอโค้กอุ้ยโค้กดีกว่าเฮ้ยอย่า กินน้ำเปล่า โอ้อะไรอ่ะเจ๊ผมอยากกินโค้กอ่ะ เอาตังค์มาสิเฮ้ยนี่แค่เพื่อนขอกินโค้กก็ไม่ได้เหรอไม่ได้แม่โค้กมันแพง เออเจ๊นี่อะไรเนี่ยทีวีทำไมรอบก่อนผมไม่มาเนี่ยผมมาแล้วไม่เจอเนี่ย เฮ้ยมันเพิ่งมาถึงอ่ะ เนี่ยเขาอู้งานนะครับเขานั่งดูทีวีอ่ะเกตแม่อย่าไปเชื่อมันสิหนูลูกหนูเอ้ยหนูลูกแม่นะ เฮ้ย เจ๊ผมหิวไก่ทอดอะทอดไก่ให้กินหน่อยไม่ได้ไก่ฉันมันหมดอ้าวหมดแล้วเหรอเจ๊ใช่ยังไม่ได้ซื้อของมาเติมเลยโอ้ หยอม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  เกตว่าไงคะแม่แกเลิกฉี่แตกหรือยังเนี่ยฮะ อะไรนะครับ ทำไมถึงว่าเจ๊ฉี่แตกล่ะครับก็ตอนเด็กๆมันชอบฉี่แตกก็เลยเรียกไอ้ฉี่แตกว้ายฉี่แตกว้ายโอ้ยพูดอย่างกับแกไม่เคยฉี่แตกอย่างนั้นแหละว้ายฉี่แตกเฮ้ยหยุดล้อถ้าแกไม่หยุดล้อฉันจะเอาระฆังฟาดหน้าแกโอ้ยเจ๊ ทำไมเขาโหดอย่างเงี้ยมันโหดอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ โห ผมว่าคุณแม่จะไม่โหดแบบนั้นนะไม่โหดอยู่แล้วค่ะแม่เป็นคนดีโอ้โหแม่ก็พูดแบบนี้อยู่ตลอดนั่นแหละ แล้วเมื่อไหร่แม่จะกลับ ฮะแม่เพิ่งมาถึงเองนะ เอาเถอะนะ หนูจะได้รีบพักผ่อนแล้วรีบไปทำการพรุ่งนี้โอเคได้เจ๊ไปไล่แม่แบบนั้นได้ยังไงเล่า แม่เจ๊อุตส่าห์มาถึงแล้วเนี่ย มาตั้งไกลใช่ไหม ใช่มาตั้งไกลพายเรือมาฮะพายเรือมาระวังคลื่นซัดแบบพวกผมนะครับพวกผมไปติดเกาะมาแล้วฮะติดเกาะ อย่าบอกนะว่าคนที่หายสาบสูญไปสองคนก็คือพวกเธออะใช่ครับดีนะมีคนมาช่วยใช่ไหมเจ๊ใช่ เฮ้ย ทำไมไม่หันระวังตัวเนี่ย คนพายเรืออยู่ตรงนู้นค่ะแม่เอ้ยเจ๊อยากไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ ผมก็พาไปไง เฮ้สรุปพวกแกเป็นเพื่อนกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ย เออเป็นเพื่อนครับ ใช่ค่ะ หนูไม่มีวันชอบไอ้คนพันนั้นหรอก ผมก็ไม่มีวันชอบคนหัวชมพูเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเป็นคุณแม่ คุณแม่ครับ ผมโสดนะครับ จีบได้ เฮ้ย เดี๋ยวเถอะ เอิร์ธ ว่าไงเจ๊ จ่ายค่าเช่าฉันหรือยัง ค่าเช่าเหรอเจ๊ อุ้ยลืมเลยอ่ะ ลืมได้ยังไง ผ่านมา3 เดือนแล้วเนี่ย แกยังไม่จ่ายสองไม่ใช่เหรอเจ๊สามฉันนับแล้ว คุณแม่ดูดิเขาทวงผมอ่ะ เหมือนผมไม่ใช่เพื่อนเขาอ่ะ เกตอย่าไปทวงเพื่อนแบบนั้นสิ เพื่อนมีเมื่อไหร่ก็ค่อยให้ ใช่ไหมครับคุณแม่ แม่ดูลูกแม่น่ะ ไปเข้าข้างมันทำไม ก็เขาหล่ออ่ะ แม่ แม่คงไม่ได้ชอบเป็นคนพันนี้หรอกใช่ไหม ไม่อ่ะ ไม่เหลือ อ้าว ชิบหายแล้วไง ไม่เป็นไรครับ ผมชอบของโบราณ ฮะ แกหาว่าแม่ฉันโบราณเหรอ เดี๋ยวเถอะ เอ๊ะ อะไร อะไรที่ไปเปียกกระโปรงเจ๊อะอย่าบอกนะเจ๊ฉี่แตกอ่ะ เฮ้ย เปล่านะ เกต วันหลังต้องหัดใส่แบบพ่อแล้วนะเฮ้ย เจ๊ฉี่แตกไปประกาศให้คนทั้งตลาดรู้ดีกว่า เฮ้ย ไอเอิร์ธอย่า เฮ้ยทุกคน ไอ้เจ๊ฉี่แตกทุกคน เจ๊เขาฉี่แตกอ่ะทุกคน เฮ้ย จริงเปล่า จริง ไม่เชื่อไปดูที่กระโปรงเจ๊ได้เลย เจ๊มันฉี่แตก เฮ้ยไอเอิร์ธแม่ก็ด้วยไปบอกมันทำไมอ่ะ ก็แม่อยากเล่า แม่วันหลังไม่ต้องเล่าเลยนะ เฮ้ยทุกคนเจ๊มันฉี่แตก เฮ้ยแกบินได้ยังไงอ่ะ อ๋อโทษทีเจ๊ผมลืมปิด game mode เฮ้ยทุกคนไอ้เจ๊มันฉี่แตกไอเอิร์ธอยู่เดี๋ยวนี้ ไอ้กลับมาเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็เอามาจ่ายค่าเช่าฉันด้วย เฮ้ยไม่จ่ายอ่ะเจ๊ไม่จ่ายอ่ะ บิดแล้วซวยซวยแล้วมึงกูไปแล้ว เฮ้ยมึงกลับมานี่เลยเอิร์ธกลับมานี่เลย เฮ้ยอย่าไปทำร้ายแฟนแม่ในอนาคตสิ แม่ แม่แก่แล้วนะแม่จะไปจีบผู้ชายคนนั้นได้ยังไง อีกอย่างหนึ่งแม่ก็มีพ่อแล้วด้วย ไม่อ่ะพ่อมันแก่ลงๆแล้ว โอ้โห แม่พูดไม่เหมือนพูดไปดูสภาพเลย วู้วู้ฮู้ไอ้เจ๊ฉี่แตกเว้ยไอ้เจ๊ฉี่แตกโอ้ย เดี๋ยวเถอะไอ้เอิร์ธแม่ฉันกลับเมื่อไหร่นะฉันเอาแกให้ตายแน่เลยเฮ้ยเจ๊เจ๊อย่าทำร้ายผมละผมเพิ่งอายุ17เอง ฮะ ฉันเองก็อายุ17อ้าวชิบหายแล้ว คุณแม่มานอนบ้านผมได้นะครับ นอนได้เหรอแม่อย่าไปนอนมันมันจะข่มขืนแม่เฮ้ย